อืม ก็หลังนี้นะคะ เป็นโมเดลหลังหนึ่งของเขา โอเค เข้ามาก็จะเจอออฟฟิศใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นขนาดสี่ห้องนอนกับสี่ห้องน้ำครึ่งค่ะ คือทุกห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย อันนี้เป็นห้องนอน <laughs> เล็กนะคะ <laughs> ย้ำว่าเล็ก ห้องนอนเล็กห้องนอนหนึ่งค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เหมือนว่าห้องนอนทุกห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เออหรือว่าเออขอโทษ อาจจะเป็นห้องนี้ที่แบบว่า จะมีห้องน้ำแยกออกมาที่จะมาเข้าข้างนอกได้ นะคะ อันนี้ก็คือครึ่งห้องน้ำ ก็ส่วนซักล้าง ค่ะ อืม เป็นโรงจอดรถแบบ สองจะเรียกว่าสองคัน หรือสามคันก็ได้นะคะ เป็นแทนเดมก็คือเป็น หนึ่งอันแล้วก็อีกอันที่ยาว คือถ้าจอดซ้อนก็ได้ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่เนี่ยก็จะใช้ในการจอดเรือ คือเป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งของคนที่เท็กซัสเนี่ยนะคะ ในโซนออสตินก็จะมี lake โซนทั้งออสตินโซนซานอันโทนิโอเลยที่จะมี lake มีแหล่งน้ำธรรมชาติ แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปล่องเรือ ก็จะเป็นห้อง อเนกประสงค์นะคะ ซึ่งอาจจะสามารถใช้เป็น ห้องอทานข้าวก็ได้นะคะ ไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนใหญ่ นี่เป็นส่วนของตัว walk-in closet นะคะ หวังว่าจะใหญ่ถูกใจ <laughs> เราเราหลายๆคนเลยค่ะ ก็ส่วนหนึ่งที่ตัวดิฉันชอบดูก็จะเป็นส่วนของห้องครัว นะคะ เครื่องครัว อืม แล้วก็ pantry หรือว่าตู้เก็บอาหารเองว่าของแต่ละบ้านเนี่ย เอ่อ ใหญ่แค่ไหน นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ที่นี่ Leander Texas ค่ะ หลังนี้เป็นบ้านโมเดลก็เลยราคาอาจจะค่อนข้าง เขาเรียกว่า ใช้ได้นิดนึง แต่ว่าก็คุณภาพน่าจะคุ้มราคาอยู่นะคะ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ด ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดจากทางเข้าหมู่บ้านนะนะคะ ก็ ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นวิว ของทางด้านนู้นด้วยค่ะ เป็นวิวเมืองอะนะคะ ก็เรียกว่าสวยงาม ต้องขออภัยนะคะ ถ้าในวิดีโอมีการสื่อสารผิดพลาดนิดนึงว่าราคาอยู่ที่ ห้าแสนกลาง คือจริงๆราคาเนี้ยเริ่มต้นที่ เอ่อ หกแสน เอ่อ หกแสนต้นนะคะ ก็ ก็อย่างที่บอกแต่ว่าบ้านในโครงการนี้ จะเป็น high ceiling หรือว่าหลังคาสูงเกือบทั้งหมด ก็จะเป็นไปตามราคากับเพดาน ก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ Leander ค่ะ เอ่อ Bryson เนี่ย หมู่บ้านนี้เล็ก ไม่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่อย่างที่บอกก็จะประกอบไปด้วยหมู่บ้านเป็น เป็นบ้าน high-end ทั้งหมด ก็คุยกันค่ะ